สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับและในวันนี้เราอยู่กันใน Among Us นะครับผมโอเคก็เราได้เล่นเกมนี้กันสักทีนะครับผมหลังจากที่ผมเปิดชุมชนไปเมื่อ2 ล้านปีที่แล้วนะครับผมก็ผมก็เพิ่งมาทำนะฮะเพราะว่าเราเพิ่งจะมีเวลาทำกันเราเพิ่งจะนัดรวมตัวกันได้โอเคก็จะมีนะครับผมมี UBP นะครับซึ่งเขาก็จะกลับมาทำ YouTube แล้วเย้แล้วก็มีผมนะแล้วก็มี 10x นนท์แล้วก็โยโจเซสึแล้วก็มีวินเนอร์นะครับโอเคก็ใกล้จะถึงวันฮาโลวีนแล้วนะครับผมเตรียมชุดใส่กันได้ยังเอ่ยโอเคแล้วงั้นเจอกันในคลิปเลยครับไป โอเค
เราจะไม่ต้องเห็นก็ได้แต่ว่าเราไม่ต้อง
หุย ตาแรกมาประเดิมพันเลย impostor <laughs> ตาแรกก็ประเดิมพันได้ impostor เราต้องปิดไฟก่อนครับ
สวัสดีครับ
ดักห้องไฟ ค่ะ โอเคครับ เจอศพนนท์ เจอศพที่ไหนครับ
มีคนตายอ่ะ เจอศพตรงห้องไฟครับ
เจอศพห้องไฟเหรอ
ถ้าห้องไฟอยู่มันจะมีอะไรนะ มีเล็กแล้วก็วินเนอร์อะที่อยู่ด้วยอ่ะ
ผมอยู่ med bay อ่ะผมอยู่ที่ห้องพยาบาล
เฮ้ย
จะ
ว่าต้นน้ำ
อะไร
skip ไหมหรือยังไง
ว่าต้นน้ำเพราะว่าการที่เข้าไปกัน3คนมันไม่เข้ามาคนเดียวมันก็แปลกพอแล้วแล้วมึงไปโผล่ห้องพยาบาลได้ยังไง
เอาตอนแรกมาที่ไอ้ตรงห้องคลังแล้วก็ไปแล้วก็ย้อนสอนขึ้นไปห้อง med bay ไง ทำ quest อ่ะไอ้ quest เก็บตัวอย่างอ่ะ
ไม่รู้ว่าหมดต้นน้ำแล้ว
เอา
เราไม่รู้นะ เพราะว่าเราเพิ่งเข้าห้องไฟมา
ผมข้ามมาผมข้าม
ไม่รู้
หมดต้นน้ำอะ
เฮ้ยอะไร โอ้โห
นายพี10X นนท์นะ
ที่ผมมาตรงแก้ไฟคนแรกก่อนอึ๊บอึ๊บอึ๊บ หุ้ยสองคนนี้อยู่ด้วยกัน ผมว่าผมต้องปาดอะไร นี่ <laughs>
ไม่เหมียว
เฮ้ยอะไรเสียงนนท์
คนตายพูดได้
ไหน
ว่าไงว่าไงว่าไง
บอกแล้ว
บอกแล้วเราเป็นคนตาย ไปฆ่า
<laughs> โด
เออแค่
นเย้
แต่ว่าแต่ quest ในท่อนั่นแหละ
บอกแล้วไงความจริงก็คือความจริง
<laughs>
ได้
crewmate นะรอบนี้เราเป็น crewmate แต่อย่างน้อยเราก็ได้เป็นฆาตกรตาหนึ่งและเป็นตาแรกประเดิมพันตาแรก <laughs>
และนั่นไง เรายังสามารถกดเกี่ยวเรา
ฆาตกรเป็น O2 ถ้าฟาร์มินตายผมว่าต้องเป็นมิยูแล้วล่ะ ไม่น่าเป็นใช่ไหมมิยู ไว้ใจได้มั้งทำ quest ก่อนเฮ้ย วินเทอร์เป็นหรือเปล่า เฮ้ยผมว่ามิยูระแวงหมดแล้วตอนนี้
สวัสดีครับ
โอเคอะไรมาเฮ้ย ฆ่าหรือเปล่าเฮ้ยปิดไฟ พูดปึ๊บ เก็บตัวอย่างอันนี้เราเก็บตัวอย่างของจริงละโอเค อึบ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  พาเราไปฝั่งขวามั่งดีกว่าหัวยาน อึบ เปิดสวิตช์เอ้ย สีเขียวท้ายวินเนอร์ตายเหรอ
ผมเจอศพวินเนอร์ในห้องตรงหัวร่มนิวเคลียร์นั่นน่ะ
อ๋อเครื่องปฏิกรณ์เหรอ
ฮะตกตรงก่อนเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เห็นวินเนอร์มาตรงเตาปฏิกรณ์แล้วผมเห็นเล็กเดินตามหลังมาติดเลย
ผมเห็นเนอร์ล่าสุดตอนอยู่ในห้องไฟตอนมาแก้ไฟแล้วก็ไม่เห็นอีกเลย
อ่าใช่คือเดี๋ยวเราเล่าเหตุการณ์ไว้หนึ่งนะคือช่วงไฟดับอะเราเห็นไอ้ต้นน้ำไม่ใช่เราอยู่กับต้นน้ำตอนช่วงแรกๆกันแหละแล้วก็เห็นไอเนอร์กับไอ้ต้นมาทำไฟแล้วก็มีเล็กอะมาทำไฟข้างในแล้วมันมีคนเดียวอะที่ไม่ได้อยู่ด้วยคือไอ้นนท์แล้วทุกคนก็แยกออกไปเลยเหลือเราคนเดียว
ตอน
เมื่อกี้ผมอยู่ไอ้ตรงหัวยานอะไอ้ตรงหัวยานบนสุดเลยอะหัวยานบนสุดอะไอ้ตรงที่ยิงอุกกาบาตอะไอ้ตรงที่ยิงอุกกาบาตอะ
จะข้ามหรือจะยังไงอะ
ผมว่านะถ้านนเป็นนนไม่น่ากด report เองแล้วมียูอยู่ตรงไหนอะ
อ่าอยู่เพิ่งออกมาจากห้องไฟเลย
เพิ่งออกมาจากห้องไฟ
ผมเห็นมิยูมาตรงเดินมาตามวินเนอร์เลยแหละแล้วผมอยู่ตรงเลยนะ
อ้าว
ตรงเดี๋ยวผมเดินสวนพอดีด้วยนะ
ไอ้จะบอกยังไงดีว่าไอ้เดินจากห้องไฟมาแล้วก็เดินมาทำสายไฟข้างบนอะ
แล้วล่าสุดมียูอยู่ตรงไหนเนี่ย
ล่าสุดตรงห้องไอ้นี่เลยห้องรูดบัตรเพิ่งจะขึ้นไปไม่นานนี่
ผมไม่รู้ผมโหวตแล้ว
ผมสงสัยจูนิดนึงขออนุญาตแล้วกันอี
ผมจะจับตาดูมียูเอาไว้ โอเคตอนนี้สิวนนท์เดินมากับผมนะเดี๋ยวเราไปทำ quest กันตรงหัวยาน โอ้ยมีคนกดปฏิกรณ์ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ปฏิกรณ์ O2 O2 เฮ้ยข้างล่างไม่มีใครแก้เดี๋ยว หมดเดี๋ยวใครอยู่ตรงนั้นอ่ะอ๋อมียูป่ะมีตัว M น่าใช่น่าใช่ เดี๋ยวผมไปไอ้นี่ก่อนเก็บตัวอย่างไว้ตอนแรกไปเอาก่อน อันนี้ปึ๊บโอเค เอาอีกแล้วไงฆาตกรตานี้ชอบกด O2 ฮะ เฮ้ย
สวัสดีครับ
มียูทำนะผมว่ามียูไม่น่าเป็นละ ผมว่าไอตัวฟ้าๆเนี่ยแหละ สงสัยมาก เนี่ยผมว่าจูหรือเปล่า ผมเหลือที่ตรง security ห้องกล่อง เฮ้ยอ๋ออยู่กันตรงนี้สองคนมีอยู่กับสิบเอ็กนนท์ ห้องสื่อสารนะ อ้าวเฮ้ยอ๋อมี
อยู่ดีๆก็หลุดเกมเฉยเลย
ยูหลุด เฮ้ยจูนอยู่ตรงหัวยาน คือปฏิกรณ์
อ๋อตรงนี้พอดีเลยคณะผมไปกดได้บน
รู้ตัวการละปะ กดไปแล้ว <laughs> เอาล่ะผมรู้ตัวการที่แท้จริงแล้วนะ <laughs> คุณจูนใช่ไหม
ผมอยู่ห้องแอดมิน
อยู่แอดมินอยู่คนเดียวเมื่อกี้ผมอยู่กับสิบเอกนนท์ผมแก้ปฏิกรณ์
ไม่ผมเห็นในกล้องนั้นเดินลงมาด้านล่างระหว่างกลางของยานนั้น
ไม่คือผมกำลังจะเดินไปทำ quest ไง
ผมว่าจูนเป็นแน่นอน
อ้าวผมกำลังไปทำจริง
ใช่เหรอ ใช่คนใช่ไหม
ใครเป็นครับ
จูนนี่ <laughs> จูนเป็น
บอกแล้วว่ากูไม่เคยผิด เล้งนี่เป็นบ่อยจริง
crewmate โอ้โหโห เดี๋ยวเราทำ quest ตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ยิวกบาท ง่ายสุดละ อีกอันเดียวโอ เคไฟดับลงมา ขึ้นไปโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปทำ quest ตรงห้องไฟเฮ้ยมีอยู่ตรงนี้มีอยู่กับจูน คือเหลือ quest สุดท้ายเฮ้ยวินเนอร์ โอเคครบละ quest ผมครบละ อันนี้มันคือภารกิจการตามหาศพนะฮะ <laughs> เฮ้ย นี่แหละผมว่าคนนี้อาจจะเป็นก็ได้ จูนมา อยู่ตรงนี้กันสองคนเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย เอ๋ เมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม ผมอยากจะบอกว่า
มีคนลงท่อมุดท่อด้วยอะ
ใช่ใช่เห็นเหมือนกันไหมเมื่อกี้ผมดูไอ้ตรงห้องแอดมินอยู่อะเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนคนโดดท่อที่หัวยานอะแล้วก็ไปตรงที่ยิงอุกกาบาตอะ
ผมจะบอกว่าไม่ใช่11นนไม่ใช่วินเนอร์ไม่ใช่ต้นน้ำผมว่าจูนอีกแล้วแน่เลย
<laughs>
อยาก
อีกแล้วเหรอ
ไม่อยาก
เพราะว่าไม่ผมแบบเช็คอีกรอบนึงอะคือผมเห็นจูนอะลงไปตรงท่อน้ำตรงดินไอ้ตรงเดืออะไรตรงน้ำมันอะแล้วผมเห็นเขาขึ้นมาผมก็เลยยิงเบอร์หน่อยอะ
ต้องบอกได้เลยเพราะว่า
ไม่นะจูน อีกแล้วเหรอ
หนึ่งก็เป็น แล้ว quest ก็ใกล้หมดแล้วด้วย
ยังไม่เสร็จเลย
แล้วเสร็จแล้ว
ไม่เสร็จ
เย่
ผมกำลังอยู่ตรงห้องกล้องวงจร
เนี่ยเป็นอีกแล้ว <laughs> เป็นสองรอบแล้วนะเนี่ยทำไมตานี้เป็นบ่อย มาฆาตกรไหม โอ้ยครูเบตอีกแล้วครูเบตอีกแล้ว ฉันอยากเป็นฆาตกรเฮ้ยมีเคยรูดบัตรด้วยรูดบัตรก่อน โอเค เฮ้ย โอเค ข้างบนหรือข้างบนอาจจะไม่มีใครแก้เฮ้ยอยู่นี่โอเค ไปเราไปที่ห้องคลังแล้วก็ไปเติมน้ำมันกัน วินเทอร์อยู่จูนอยู่ อยู่ข้างล่างผมแกล้งบนแล้วกัน เฮ้ย เอาแล้วไงผมว่าอยู่ ครับ
มีคนตาย
คุณเจอศพที่ไหนครับเหมียว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ตรงน้ำมัน
ใจเย็น
เติมน้ำมันเหรอ
ตรงน้ำมันแล้วผมก็สงสัยอยู่สองคน
คืออะไรครับ
คือ
ไม่ใช่นนท์ แต่ผมคิดว่ามันจะเป็นไอ้ต้นน้ำไม่ก็เนอร์แต่ผมคิดว่าเนอร์มากสุดนะเพราะว่าคุณต้นน้ำเขาเดินมาแล้วเขาก็ขึ้นไปข้างบนต่อ
ใช่ใช่ผมขึ้นไปแกล้งบนต่อ
อยู่ห้องรูปบัตร
ผมอยู่ในห้องกล้องวงจรปิด กูก็อยู่ห้องรูดบัตรนนท์อยู่ที่ไหน
ห้องรูปบัตรเหรอ
เออกูอยู่ห้องรูดบัตร
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
คุณต้นก็รู้อยู่ว่าผมอยู่ห้องรูดบัตรแล้วคุณเนอร์เขาอยู่ชั้นล่างอ่ะ ผมเห็นเขาอยู่ตรงชั้นล่างอ่ะผมมาเจอศพอ่ะ
กูกำลัง หมายถึงว่ากูกำลังไป
<laughs> เดี๋ยวนี่โหดแล้วครับ
กูว่านนท์กูว่านนท์
เรียบร้อยใช่หรือเปล่าผมไม่รู้อ่ะผมไม่มีเหตุผลอะไรเลยอ่ะ
ไม่ตาต่อไปเป็นต้นน้ำ
อ๋อเนี่ยเอาไม่ใช่เอาไม่ใช่
เดี๋ยว
ต้นน้ำ
เฮ้ยไม่ใช่ผม ไม่ใช่ เออหรือว่านนท์
มันจะอยู่
กดไปแล้วครับ
ไม่ต้องอะไรมากอะ
เอา10x เอา 10x นนท์ไปเชื่อผมผมไม่ได้เป็นโห
แต่ว่าถ้าเป็น 10x นนท์มันไม่ใช่นะเพราะว่านนท์บอกว่าดูกล้องวงจรปิดใช่ไหม
ใช่ แล้วมันเหมียก็มาขึ้นด้วย
ซึ่งเราเห็นว่าใช่ฮะไปเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยเอา 10x นนท์เชื่อผมว่า
ไม่
10x นนท์เป็น ยังไงก็เป็น
ไม่คีโม
กี่โมงอะไรดู นะเนี่ย
โอ้
10x นนท์เลยเนี่ยเรียบร้อย <laughs> นี่ไงนนท์จริงด้วยโอเคครับทุกคนสนุกกันหรือเปล่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา5คนด้วย <laughs> โอเคก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องมี UAP นะครับผมแล้วก็โยโชซึสึนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายเจอกัน